สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หมอควีนด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ นี้เราจะมาเล่น Pick a card กันนะคะ หัวข้อเรื่องในวันนี้ก็คือ ความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณใน 3 ปีข้างหน้า ดวงการเงินของคุณในอีก 3 ปีข้างหน้าค่ะ คือปี 66 67 68 ปี 66 67 68 ความมั่งคั่งร่ำรวยของการเงินของคุณเป็นเช่นไร ให้ไพ่บอกทาง โอเคค่ะ ท่านผู้ชมมีไพ่3สำรับนะคะ สำรับที่ 1 เป็นสำรับนี้นะคะกล่องนี้นะคะ King of Pentacles ค่ะ สำรับที่2กองที่ 2 Six of Pentacles ค่ะ สำรับที่3กองที่3นะคะ เป็นไพ่นี้นะคะ Three of Cups ค่ะ โอเคค่ะ ท่านผู้ชมคงมีไพ่ในใจแล้วนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาฟังคำทำนายพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เลือกกองที่1เด็กที่1คุณได้เลือก King of Pentacles มาดูดวงการเงินของคุณในอีก3ปีข้างหน้า ก็คือปี 66 67 68 คุณเลือกลิขิตดวงการเงินเช่นไร ให้ไพ่นำทาง การทำคลิปครั้งนี้เป็นแบบ general reading เป็นภาพรวมทั่วไปไม่ใช่ดวงท่านโดยตรง ก็ขอให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แน่นอนค่ะ 3 ปีข้างหน้าดวงการเงินของคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ คุณได้เลือกไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ ความมั่นคงทางการเงินค่อนข้างเสถียร และมีดวงเสี่ยงโชคเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างดี ได้ยิ้มได้มีความสุข ได้อุ่นใจ ได้มีเงินถุงเงินถัง หรือว่ามีเงินเข้ามา รวมถึงธุรกิจการงานของคุณจะเจริญมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ค่อนข้างจะไปได้สวยเลยทีเดียว ถามว่าไพ่เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตคุณหรือไม่ ไม่ใช่ เป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งนะคะ เหมือนที่บอกทุกครั้งเลย ถ้าท่านผู้ชมชมคลิปจะต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวหมอควีนจะสับไพ่อ่านไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับดวงการเงินของคุณแล้วนะคะชีวิตของคุณจะเจออะไรบ้างนะคะไพ่ใบต่อไปค่ะ ได้ไพ่ Seven of Pentacles ค่ะ Seven of Pentacles ไพ่7เหรียญนี้เป็นไพ่ของการเก็บหอมรอมริบใน3ปีนี้คุณค่อนข้างจะมีเงิน ค่อนข้างมากกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาหรือว่ามีเงินใช้ไม่อัตคัด คุณจะเริ่มเก็บออมเก็บหอมออมทรัพย์ต่างๆในรูปแบบวิถีต่างๆนะคะจะมีเขาเรียกว่าธุรกิจของคุณจะเจริญเติบโตงอกเงยใน3ปีนี้ให้โกยให้เก็บ ให้รักษาให้ออมไว้ดีๆนะคะเพราะว่าเวลามีมากเนี่ยคุณก็ ใช้มากเช่นกันค่ะคือบางทีเนี่ย หลายๆครั้งที่คุณเก็บออมนะคุณบอกไม่ใช้จะประหยัดแต่ประเดี๋ยวเดียวก็จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาให้คุณต้องใช้จ่ายเงินไปโดยแบบ ไม่คาดคิดนะคะโดยไม่ใช่เหตุหรือว่าการลงทุนหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งมันมีความเกี่ยวข้องมันก็ดีอะค่ะแต่ว่า ตัวคุณเองอะยังไม่ทันได้แบบ หายใจทั่วท้องเลย เงินมันก็ออกไปอีกแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการให้หยิบยืมหรือให้กู้หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือให้หลีกเลี่ยงค่ะเวลาที่คุณมีเงินมากมายเนี่ยหรือว่าเริ่มมั่งคั่งร่ำรวยจะมีแบบ นะคะคนที่แบบคอยจับจ้องนะคะจะดูดเงินคุณออกจากกระเป๋าคุณไปก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็น Queen of Swords ราชินีถือดาบแน่นอนค่ะคุณเนี่ยกว่าจะสำเร็จได้ใน3ปีนี้กว่าจะได้เงินเนี่ยคุณค่อนข้างเหนื่อยล้าและท้อและสู้และลุยคนเดียวแน่นอนค่ะดังนั้นเขาถึงบอกว่าไพ่บอกว่าให้คุณ จงระวังและเก็บออมเงินของคุณให้ดีเพราะว่าจะมี หลายๆสิ่งเข้ามาทำให้คุณต้องใช้จ่ายเงินไปโดยไม่ทันตั้งตัวในเรื่องของสุขภาพก็ดีในเรื่องของการลงทุนก็ดีในเรื่องของการหยิบยืมก็ดีระมัดระวังที่สุดนะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับคุณในอดีตที่ผ่านมาเป็นบทเรียนและประสบการณ์สอนให้คุณระมัดระวังในการ ใช้จ่ายเงินหรือว่าการให้หยิบยืมเงินและผู้อื่นการไว้วางใจนั่นเองนะคะ แต่ถือว่าดวงการเงินของคุณใน3ปีข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างออกมา ได้ดีเลยทีเดียวนะคะคุณจะขายศิลปะขายอาร์ตขายความ ฉลาดเฉลียวขายไอเดียขายความรู้ของคุณให้ต่อยอดเป็นเงินเป็นทองเข้ามาคุณมองหาโอกาสใหม่ๆคุณกำลังคิดกำลัง plan ไว้ในหัวปีนี้แหละคือปีนี้มันทุลักทุเลอะค่ะมันยังไม่พร้อมเท่าไหร่แต่ปีหน้าคุณบอกว่าคุณจะผันตัวเองมาเป็น นัก create หรือมาทำธุรกิจทำกิจการหรือทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะดูแบบท้าทาย challenge หน่อยสำหรับคุณเพราะคุณอยากจะได้เงินมากกว่านี้นะคะอยากจะมีสภาวะคล่องตัวทางการเงินมากกว่านี้อยากจะมั่งคั่งร่ำรวย อยากจะแบ่งปันช่วยเหลือ มันมีหลาย ๆ อย่างนะคะ มันเป็นความฝันของทุกท่านทุกคน แต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ดังนั้นเนี่ย ปี3ปีข้างหน้าเนี่ยถือว่าคุณจะเป็นปีของคุณในการทำอะไรใหม่ ๆ ในการพบปะ การ พบเจอผู้คน เจอผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าการทำงานร่วมกลุ่มกับคนหมู่มากนะคะ การได้รับ หน้าที่ได้รับมอบหมาย ได้รับการไว้วางใจให้ทำ กิจการธุรกิจ นะคะ รับผิดชอบ หรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในทิศทางที่ดีขึ้น การเดินทางไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีผลกับคุณ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์ผู้ชาย อย่างเช่น ปู่เวสนะคะ ปู่เวสสุวรรณเอ่ยนะคะ องค์หลวงพ่อทันใจนะคะ หรือ สายนาคราชก็ได้เช่นกันนะคะ องค์เทพเทวาต่างๆ อยู่ที่ความศรัทธาของท่านเนาะ ไพ่ใบต่อไปค่ะ เป็นไพ่เซเว่น ไพ่เจ็ดดาบ Seven of Swords นี้เจ็ดดาบคือการหันหลัง การทิ้งปัญหาเก่าๆ หรือเรื่องราวหรือคนไม่ดีจากชีวิตของคุณ นะคะ คุณอาจจะต้องเดินออกจากอะไรเก่าๆที่ไม่ดี การคาราคาซัง ความเจ็บปวด ความเหนื่อยหน่าย ความเหนื่อยล้าต่างๆ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าที่ค่อนข้างลงตัว ค่อนข้างดีขึ้น การปรับเปลี่ยนยกย้ายที่อยู่จะเกิดขึ้นกับคุณ การยกย้ายสถานที่ทำงานก็จะเกิดขึ้นกับคุณ การมองหาธุรกิจใหม่ๆ การลงทุนธุรกิจใหม่ๆ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ การปลูกบ้านสร้างบ้าน การย้ายที่อยู่อาศัย การเดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศ หรือคนต่างประเทศจะเดินทางมาหาคุณ หรือมีคนชักชวนคุณลงทุนไปทำธุรกิจไปทำงานต่างประเทศแดนไกลก็ได้เช่นกัน เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พม่าที่กัมพูชาหรือที่ฮ่องกงที่จีนหรืออะไรก็ตามแต่ได้เช่นกันค่ะนะคะ เป็นเรื่องราวของหรือการไปรับวัตถุมงคลต่างๆนะคะ มาให้บูชามาให้กราบไหว้ อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละท่านนะคะ ตามดวงเลยก็จะมีธุรกิจการเงินเข้ามาเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ทุกท่านทุกคนเลยเนาะ เพราะว่าเหมือนที่บอกค่ะ ดวงใครดวงคนนั้นนะคะ แล้วก็ความขยันนะคะ ความการโฟกัส การใช้กฎแรงดึงดูด การ ใช้พลังจิตของคุณ การขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวดาเทวาทั้งหลาย ก็มีผลกับชีวิตคุณเช่นกัน ก็ขอให้สายกองหนึ่งทุกท่านจงร่ำรวย มีความโชคดีเงินทองไหลมาเทมาดังที่ไพ่บอกท่านนะคะ ดี 3 ปีข้างหน้านี้ดีกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เลือกกองที่2 เด็กที่2ชื่อว่า Six of Pentacles นะคะ ไพ่นี้คุณเลือกเป็นไพ่6เหรียญ แห่งความสุขสำราญ เงินทองมากมายก่ายกอง เบิกบานใจ เงินไหลมาเทมา เปรียบเสมือนคนที่เสี่ยงโชคก็มีดวงดีนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกท่านทุกคนย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไพ่เป็นแบบ general reading นะคะท่านผู้ชมเป็นภาพรวมทั่วๆไป ไม่เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง อาจจะเป็นดวงโดยรวมนะคะ เป็นภาพรวมเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นไพ่6เหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาค้าขายดีค้าขายปัง แต่ถ้าอยู่เฉยๆให้เงินไหลมาเทมาคงเป็นไปไม่ได้ นอกจากการทำมาหากินการลงทุนทำธุรกิจ การต่อยอดการเงินของคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู ถ้าคะแนน100คะแนนคุณได้ไปตั้ง60คะแนนเลยทีเดียวนะคะ3ปีข้างหน้านี้ ถือว่าดวงการเงินของคุณขยับดีขึ้นเกือบ100คะแนนเลย ก็อยู่ประมาณ 60% เลย 60 คะแนนนะคะเนี่ยค่ะ ดวงการเงินจะเจริญรุ่งเรืองจะมั่งคั่งร่ำรวยจะเฟื่องฟู มีโชคลาภมีลาภลอย มีความสุขสำราญเบิกบาน ก็อยู่ที่ว่าดวงใครดวงคนนั้นนะคะ เหมือนที่บอกค่ะ เดี๋ยวหมอควีนจะเปิดไพ่อ่านไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันซิ แต่ภาพรวมของการเงินของคุณถือว่าดีกว่าปีที่ผ่านมานะคะ ดีกว่าเลยใน3ปีนี้เป็นปีที่คุณจะต้องเก็บนะคะ จะต้องระมัดระวัง ไพ่ Justice คุณเป็นคนตรงไปตรงมา ใจใหญ่ใจกว้างโอบอ้อมอารีมีเมตตารักเพื่อนรักฝูงรักพี่น้องรักวงตระกูลรักครอบครัวรักทุกคนแคร์ทุกคน แต่คุณมักจะเหมือนลักษณะของคนที่ โดดเดี่ยว โดดเดี่ยวความหมายคือมีเพื่อนฝูงมากมายแหละ แต่สุดท้าย ต้องเผชิญหรือว่าต้องลุยต้องทำอะไรแบบเด็ดเด็ดเด็ดเดี่ยวคนเดียวลำพัง นะคะ เหมือนคุณจะรู้ไส้รู้พุงคนอื่น รู้ไตรู้นิสัยใจคอนะคะ ใครมาโกหกมาหลอกคุณก็ไม่ได้หรอกเพราะคุณขออภัยค่ะ มีจุดดำๆเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบ ยังไงเขาเรียกว่าอ่านใจคนออกคบคนก็คือใจใจนะคะ ใจแลกใจเลย ใจมาก็ใจกลับขี้เหนียวมาฉันก็ขี้เหนียวกลับเนี่ยค่ะ ไม่เป็นคนที่แบบ ไม่เรื่องมากอะไรนะคะ ปีหน้าความขยันของคุณเนี่ย ไอเดียของคุณจะทำให้คุณเนี่ยโกยเงินกอบโกยเลยนะคะ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละท่านเนี่ยธุรกิจของคุณคืออะไร การงานอาชีพของคุณคืออะไรนะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมอาจจะทำงานเป็นแบบ รับจ้างหรือทำงานบริษัทอะไรทั่วไปเนี่ยก็ดูที่ว่าคุณอยู่ในตำแหน่งอะไรหรือว่าฟลุกๆอะไรยังไงนะคะหมอควีนก็แค่สรุปดวงแบบภาพรวมให้นะคะ อยู่ที่ท่านเลือกเลยเลือกลิขิตชะตาชีวิตตนเองว่าจะทำงานอะไรให้มันได้เงินเยอะ จะทำแบบไหนทำที่ไหนทำกับใครทำยังไงนะคะ อยู่ที่คุณลิขิตชะตาชีวิตคุณเอง เราจะต้องเปลี่ยนเรื่อยๆค่ะ เปลี่ยนไปจนกว่ามันใช่ของเรา ถ้ามันใช่เนี่ยมันจะมาแบบง่ายๆสบายๆ มันจะเบาสบาย มันจะคล่อง มันจะไม่ดูยุ่งยากเยอะแยะ ดูอยู่ หยุมหยิมยุ่งเหยิงนะคะ อะไรที่มันเป็นของคุณ งานที่มันใช่ของคุณเนี่ยมันจะไปคล่องตัวเลยนะคะ มันจะอาจจะลำบากในช่วงแรกๆ แต่พอมันลงตัวแล้วมันก็จะเติบโตขึ้นเติบโตขึ้น แสดงว่าคุณมาถูกทางนะ Knight of Wands เนี่ยค่ะ คุณจะเป็นในลักษณะของผู้ที่เกิดวันอังคาร วันพฤหัส วันอาทิตย์ และเสาร์นะ รองลงมาก็เป็นวันอื่นๆ แต่จะโดดเด่นในวัน ที่หมอควีนเกริ่นหนักเกริ่นเป็นวันแรกๆเลยนะคะ สู้อดทนลุย เข้มแข็ง ทำด้วยตัวเองอะค่ะ ไม่งอมืองอเท้า ไม่รอใคร ไม่รอคอยวาสนาหรอก ทำด้วยตัวเอง ทำไปอย่างนั้นแหละ ลองผิดลองถูก ลองถูกขออภัยค่ะ ลองผิดลองถูกมามากมาย ดูซิว่าทางไหนมันใช่ของฉัน อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ขยันนะคะ ขยันขันแข็ง ทำนู่นทำนี่นะคะ ทำสารพัดทำเลย ก็จะทำให้คุณเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยขึ้น 3 ปีข้างหน้าถือว่าค่อนข้างจะมีเงินเก็บนะคะ เป็นกอบเป็นกำ แต่ก็ระวังในเรื่องของการไว้วางใจ พอได้เงินมา เงินเยอะ ก็หมดไวนะคะ มาไวไปไว น่าต้องระมัดระวังในเรื่องของเจ้านายลูกน้องบริวาร คุณจะรู้สึกอึดอัดใจในสถานที่ที่คุณทำงาน จะทำให้คุณต้องแบบ ถึงขั้นลาออกหรือว่าขอออกไปเลยนะคะ หรือว่ารู้สึกลำบากใจอึดอัดใจงานเก่าไปงานใหม่เข้ามางานแบบมารุมคุณหรือว่า งานแบบ มันกองพะเนินเทินทึกอะค่ะ เหมือนคุณจะต้องรับผิดชอบงานค่อนข้างหนักจนคุณแบบเหมือนรู้สึกอึดอัดใจถูกกดขี่ถูกบังคับถูกแบบ บีบคั้นจนทำให้คุณต้องแบบขอออกขอลา จากตรงนั้นจากสถานที่นั้นหรือว่ามีแพลนไว้แล้วว่าปีหน้าจะย้ายออกจากตรงนี้อึดอัดใจลำบากใจมากเป็นทุกข์ใจทำงานก็ไม่ได้สบายใจอะไร เหมือนข่มขืนนะคะเหมือนรักหรือว่าสถานที่ที่คุณอยู่เป็นมีพลังงานด้านมืด พลังงานที่มันแบบ dark เป็นสถานที่ที่คุณอยู่อาศัยมันดูอึดอัดมันดูแบบหายใจไม่สะดวกไม่คล่องตัวเจ็บป่วยบ่อยหรือว่า เหมือนลักษณะของ เจ้าที่แรงอะไรประมาณนี้ค่ะเกิดขึ้นได้มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่กดทับคุณอยู่ ทำให้คุณครั่นเนื้อครั่นตัว เจ็บป่วยหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองสังเกตดูนะไม่ใช่ทุกท่านทุกคนนะคะแต่เป็นบางท่านบางคนที่มันเป็น energy พลังงานไพ่มันบอกออกมาเนาะเป็นก็ไม่ทราบได้ว่าเป็นใครเป็นพลังงานของบางท่านนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่10ถ้วยของความสำเร็จการเฉลิมฉลองข่าวดี โชคลาภลาภลอยก้อนใหญ่ก้อนโตเงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขได้เฉลิมฉลองเรื่องราวที่ดีๆงานดีๆงานมงคลความสุขความสำเร็จความสบายใจไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนผ่อนคลายกับครอบครัวมีเงินให้ครอบครัวใช้นะคะ ได้ทำตามที่คุณฝันนะ3ปีนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะ มาดูกันต่อ คุณอาจจะจัดตกแต่งสวนหย่อมของคุณปลูกดอกไม้นะคะปรับแต่งฮวงจุ้ยจัดบ้านทำบ้านให้สะอาดสะอ้านมีดอกไม้ประดับประดารอบบ้านของคุณคุณจะใช้ชีวิตใน3ปีข้างหน้าอยู่แบบนิ่งมากขึ้นเบามากขึ้นสงบมากขึ้นอยู่กับธรรมชาติอาจจะปลูกดอกไม้มงคลไม้มงคลขายนะคะปลูกต้นไม้ไม้พันธุ์ต่างๆขายอาจจะทำพวกแบบอาหารเมล็ดพันธุ์ต่างๆขายหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ ความสบายใจของคุณนะคะความฝันของคุณคุณก็จะได้ทำสิ่งนั้นนะเหมือนลักษณะการอยู่บ้านพักผ่อนการผ่อนคลายการถวายดอกไม้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะการจัดตกแต่งสวนเกี่ยวกับการเกษตรเกษตรกรรมปลูกพืชพันธุ์ดอกไม้ผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ในปีหน้า ได้พักผ่อนผ่อนคลายเยอะหรืออาจจะเป็นต่างประเทศก็ได้เนี่ยเป็นการอยู่บ้านต่างประเทศที่มีดอกกุหลาบใหญ่ๆนะคะดอกไม้พันธุ์ใหญ่ๆโตๆทำให้คุณชอบในการที่จะอยู่กับสวนหย่อมตกแต่งดอกไม้นะคะเป็นบดงบาดามก็ได้เช่นกันค่ะ ขอดูไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่การเฉลิมฉลองการตั้งครรภ์ค่ะคนที่แต่งงานนะคะแต่งงานอยากมีลูกมานานไม่มีลูกก็จะมีบุตรมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นมีสมาชิกใหม่คนในครอบครัวคุณอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการ มีบุตรการตั้งครรภ์นะคะการเฉลิมฉลองไปขอลูกมานานนะคะไม่มีลูกสักทีไม่ติดลูกสักทีก็จะติดลูกนะคะก็จะมีบุตรหรือว่ามีความโชคดีเฉลิมฉลองเรื่องราวดีๆงานมงคลสิ่งดีๆจะมีเข้ามา สำหรับสายกองสองเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีเงินเยอะๆนะคะใช้ในช่วง 2-3 ปีนี้วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสายมูทุกท่านนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมได้เลือกไพ่ Three of Cups นะคะ Three of Cups เป็นไพ่ของ3ถ้วยแห่งการเฉลิมฉลองถ้าใครก็ตามหยิบได้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นดูดวงส่วนตัวนะคุณกำลังจะมีโชคก้อนใหญ่หรือจะได้เฉลิมฉลองเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีข่าวดีในเรื่องราวของการเงินการงานความรักความสัมพันธ์มิตรใหม่ หรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ค่อนข้างถูกอกถูกใจ นะคะ แน่นอนค่ะสายมูทุกท่านจะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างบางประการใน 3 ปีนี้เขาเรียกว่าเงิน double ค่ะ คูณ 3 3 ทวีคูณ จักรวาลจะมอบสิ่งใหญ่ๆโตๆให้กับคุณก็ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ ถึงคราวที่คุณจะได้ยิ้มออกบ้างแหละ จะได้เจอมิตรใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลให้คุณได้พบทางออกทางสว่าง จนทำให้คุณได้รับการเฉลิมฉลองเรื่องราวดีๆ ข่าวที่น่ายินดีนะคะ และคุณจงอวยพรให้ตัวเองว่าทุกๆปีของฉันจะต้องเป็นปีที่มั่งคั่งร่ำรวยมีความสุขสำเร็จทุกประการ คุณอย่าบอกว่า โอ้ยฉันกลัวจังปีหน้าชีวิตฉันจะแย่ โอ้ยชีวิตฉันจะดีไหมเนี่ย เมื่อไหร่ฉันจะหมดหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามใช้คำพูดในเชิงบวกเสมอ ให้จิตของคุณได้ยินและพยายามคิดในเรื่องราวที่ดีๆให้กับตัวคุณเอง สร้างตัวตนของคุณให้เป็นคนที่โชคดี มีความโชคดีอะค่ะ สายมูจะต้องดึงพลังทางด้าน สายพุทธนะคะ กับสายจักรวาลมารวมกัน คุณจะได้ดึงดูดอะไรได้ไวนะคะ จงสนุกกับการใช้ชีวิตค่ะ เห็นไหมคะ จักรวาลก็ชอบให้คุณมีความสุขและความสนุก แต่ถ้าคุณบอกว่า ฉันมีเงินก่อนฉันถึงจะมีความสุข ฉันหมดหนี้สินก่อนฉันถึงจะมีความสุข คุณสามารถที่จะเสกสร้างเนรมิต ให้ชีวิตของคุณไปในด้าน ขออภัยค่ะ ไปในด้านดีได้ โดยที่คุณเนี่ยต้องเชื่อมกับจักรวาล หรือใช้กฎแรงดึงดูด law of attraction เข้ามาร่วมด้วยค่ะ นะคะ คุณลองไปศึกษาดูนะ หมอควีนก็ให้คำแนะนำเป็นไกด์ไลน์ดูเนาะ เผื่อท่านผู้ชมหลายๆท่าน ติดขัดอยู่หรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ลองดูค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จักรวาลของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบเห็นคุณมีความสุข ชอบมอบของขวัญสุดพิเศษให้คุณ ชอบ ส่งเรื่องราวมหัศจรรย์มาให้คุณนะคะ ให้คุณลองสังเกตดูว่า ใน3ปีนี้ข้างหน้าเนี้ย เรื่องราวข่าวที่น่ายินดีตื่นเต้นมากมายให้คุณจดบันทึกไว้ค่ะ และขอบคุณจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ บางท่านบางคนได้ของเล็กๆน้อยๆของฝากไม่ว่าจะเป็นของกินนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆก็ลืมที่จะขอบคุณจักรวาลหรือ คนที่ให้คุณไปไม่ว่าจะเป็นสามีคุณพ่อคุณแม่คุณน้องคุณหรือใครที่ให้คุณเล็กๆน้อยๆค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นชิ้นใหญ่และรอขอบคุณเล็กๆน้อยๆค่ะอะไรก็ได้ขอบคุณซ้ำๆแบบนั้นค่ะแล้วมันก็จะมีเข้ามาทวีคูณนะคะ บางครั้ง สามีภรรยาแฟนกันอยู่กันมานานคบกันมานาน จนแบบเกิดความเคยชินและไม่ต้องขอบคุณหรอก โอเคโอเคนะอะไรแบบนี้ค่ะ จงขอบคุณซ้ำๆเห็นไหมคะคุณเหนื่อยแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อบอุ้มคุณ คุณเหนื่อยล้านะ คุณทำ คุณให้แต่ชีวิตของคุณมันดูล้า เหนื่อยล้าหมดพลัง ต้องโดนหิ้วปีกเห็นไหมคะเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ angel หิ้วปีกคุณเลยพยุงคุณ ดึงคุณเวลาคุณจะทรุดลง หมดแรงกาย หมดแรงใจ หมดพลังที่จะสู้ต่อไปต่อ ขอหยุดไม่อยากหายใจแล้ว เหนื่อยแล้วกับชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ angel ก็ดึงพยุงคุณไม่ให้คุณตกร่วงลงไปค่ะนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าความดีของคุณอะ angel สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากให้คุณช่วยเหลือมวลมนุษย์ ช่วยเหลือคน แต่คุณก็มองหาทางว่าจะช่วยยังไงล่ะ ไม่มีเงิน ไม่มีนู่นนี่นั่น ตัวลูกเองก็ลำบากจะให้ลูกไปช่วยยังไงล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องช่วยลูกด้วยสิ ก็จะต้องจับมือกับจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณทำงานร่วมกันนะคะ คุณเป็นพลังงาน ซึ่งคุณเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า คุณจะต้องใช้สนามแม่เหล็กของคุณเนี่ยกระจายออกไป ให้คนที่มีอะไรคล้ายคุณเนี่ยดึงดูดเขาเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันมักจะได้รับสิ่งดีๆที่คาดไม่ถึงเสมอ ใช้คำนี้นะคะ ฉันมักจะได้รับสิ่งดีๆที่คาดไม่ถึงเสมอ อะไรก็ได้ค่ะที่จักรวาลอยากมอบให้คุณส่งมาเถอะอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยใช้คำนี้บ่อยๆนะคะ ฉันมักจะได้รับสิ่งดีๆที่คาดไม่ถึงเสมอ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ Three of Wands Three of Wands เป็นไพ่ของสามไม้เท้าของความอุดมสมบูรณ์ 3 ปีข้างหน้าบางท่านมีบ้านเลยนะ มีเงินซื้อบ้านเลย จากไม่มีบ้าน ซื้อที่ซื้อทาง เป็นเจ้านงเจ้านาย เป็นผู้จัดการ เป็นเจ้าของกิจการธุรกิจ มีลูกน้อง มีบริวาร จากแบบเขาเรียกว่าศูนย์พลิกขึ้นเลย ก็ไม่รู้ว่าเป็นดวงของใครนะคะ เป็นดวงที่ค่อนข้างจะสำเร็จรุ่งเรืองมากเลย ก็หวังว่าเป็น FC ทุกท่านทุกคนนั่นแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นดวงของท่านใดเนาะ มีความเจริญรุ่งเรือง มีความมั่งคั่ง เป็นเจ้านงเจ้านาย เป็นเจ้าของธุรกิจ จากตกก็จะขึ้นเลย กราฟชีวิตพุ่งขึ้นนะ ก็ไม่ทราบได้ว่าเป็นดวงของท่านใด แต่ว่าแน่นอนค่ะ 3 ปีข้างหน้านี้ ยิ่งปี 68 เนี่ยเป็นปีที่แบบการเงินดีมาก ช่วงนั้นคุณก็แบบคิดเลยว่าคุณจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างนะคะมีเกณฑ์การบั้นหมายแต่งงาน คนที่โสดระวังคู่ของคุณ เขาจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยการขอแต่งงานขอมั่นหมาย มีงานมงคลสมรสเกิดขึ้น การได้เจอคู่ต่างชาติต่างประเทศ ได้เจอคนไกลนะคะ บอกรักสารภาพรัก ขอคุณแต่งงานมีความสุขมากนะคะ มีสมาชิกใหม่ในครอบครัว ได้ซื้อบ้านซื้อรถได้ไปเที่ยว vacation ไปเที่ยว holiday นะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศต่างแดนไกลมีความสุขปีหน้าเนี่ยคือมีเงินแล้วก็มีความสุขไปเที่ยวด้วย แต่ท่านที่ทำงานก็ถือว่าธุรกิจก็จะไปได้สวยได้ดี นี่คือ3ปีของคุณนะ แต่ก็เหมือนที่บอกค่ะ ดวงของหลายๆท่านเนี่ยโดดขึ้นมาดีมากเลยค่ะนะคะ แต่ดวงบางท่านก็ยังแบบนิ่งๆอยู่ ก็ขยับดีขึ้นนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ความรักมักจะมีปัญหา ไม่ใช่ทุกท่านทุกคน แต่ความรักของคุณในช่วง3ปีนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ ระวังกันมีปากเสียงทะเลาะกันจนถึงขั้นแบบ แยกย้ายจากกันหรือว่าถึงขั้นแบบเขาแบบโกรธไม่มีเหตุผล คุณต้องตามงอนตามง้อหรืออะไรเงี้ย ตัวตนของคุณเองเป็นคนที่ไม่เรื่องมากนะ แต่ถ้าใครมาเรื่องมากกับคุณหรือมาดูงี่เง่าดูอะไรเงี้ย คุณก็รู้สึกรำคาญนะคะ รู้สึกเบื่อง่ายรำคาญ เพราะคุณเป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นรักความสันโดษรักมีอิสระ มีโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้คือคนที่คบกับคุณเขาจะต้องเข้าใจคุณด้วยนะ ต้องเข้าใจคุณนะคะ ถึงจะไปกันได้ดี ระวังสุขภาพให้มากที่สุดจะเสียเงินเกี่ยวกับการรักษาการเจ็บป่วย สุขภาพเวลาคิดมากเครียดก็จะแบบร่างกายทรุดเลย กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ ระวังแขนขานะคะ นึกล้ากระดูกนะค่ะ การผ่าตัดเกิดขึ้น สุขภาพไม่ค่อยดี มีโรคประจำตัว โรคเครียดไมเกรน โรคกระเพาะ หัวข้อเข่าเสื่อม เจ็บกระดูกปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลื่นล้มหกล้ม คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแล้ว คนอื่นมาตัดสินใจให้คุณแทนคุณไม่ได้หรอก คุณจะต้องเลือกอิสระภาพในชีวิตของคุณ คุณจะต้องเลือกเลยค่ะ อิสรภาพในชีวิต คุณเลือกได้ค่ะ ไม่ใช่คุณเลือกไม่ได้หรือไม่มีทางเลือก คุณเป็นผู้เลือกเท่านั้น คนอื่นไม่สามารถมาตัดสินใจชีวิตแทนคุณได้ค่ะ คุณจะต้องเลือกเลย ถ้าคุณชอบแบบไหนคุณตัดสินใจเลือกเองเลยค่ะ ให้จักรวาลนำทางคุณ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข คุณจะมีเงินดูแลครอบครัวของคุณ คุณตั้งใจแพลนไว้ว่าฉันอยากจะทดแทนบุญคุณ ทดแทนบุญคุณบุพการี คิดถึงครอบครัวอยู่ทางไกลก็คิดถึง คิดถึงอยากจะมาหา จะเดินทางไปเจอครอบครัวหรืออะไรก็ตามแต่คุณจะมีความสุขมากใน3ปีข้างหน้านี้ ค่อนข้างดีกว่าเดิมเยอะ ไม่ได้อวย ไม่ได้ดูไพ่แบบอวย พูดให้เวอร์วังก็อ่านตามหน้าไพ่ให้ท่านผู้ชมนั่นแหละค่ะ ก็ขอให้สายกองสามทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยมีเงินทองใช้เยอะๆ ในอีก3ปีข้างหน้าให้ฟื้นธุรกิจฟื้นการเงินหนี้สินหมดไปนะคะ คลี่คลายให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ